สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วิถีคนฮ่างสิพาไปกินข้าวหน้าเด้อมื้อนี้เด้อ ครับผมคอยติดตามคอยติดตาม ไปกินปลาครับ
ดีง่าย
ไปกินปลา
ข้างใต้นี่ได้อยู่ดอก
ครับตอนนี้สิไปกินปลาครับ สิไปกินปลาอยู่ทุ่งนาโอ้ย ร่มรื่นเด้อ บ้านไฟเนี่ย ที่นี่บึงกาฬ ที่นี่บึงกาฬ มันก็จะมีป่ายางที่นะครับ บึงกาฬมันจะปลูกยางพืชเศรษฐกิจ ของพี่น้องชาวบึงกาฬ วิถีคนฮ่างก็บ่เฮ็ดหยังดอก กรีดยางหากินปลาไปจังซั่นละ สามคำ แล้วแต่ที่หมุนไปแล้วหมุนไป ลงหนองอะไรบ้างเนี่ย มาเบิ่งฝีมือเด้อ เบิ่งฝีมือมาเบิ่งฝีมือ สิมานบ่ มาครั้งที่แล้วเนี่ยประมาณ มาครั้งที่แล้วประมาณ เห็นไหม คือบ่ ใส่ละถุงใส่ปลาอยู่ใส่ ถุงใส่ปลาอยู่ใส่ โอ้ยจักเบ็ดไผ่แล้วเนาะคนมาหลักเนาะ จบเจืออยู่ได้มื้อเนี่ย เดี๋ยวสิลงเองเลยนะถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง เดี๋ยวสิลงเอง ฝีมือ ถ้าเบิ่ง
ผมหรือว่า ภาชนะที่ใส่ปลานะครับมื้อนี้มาทงนานะครับ โดยการนำของเสี่ยนะครับเสี่ยมงคลนะครับ คาโรจะนะครับ
วันนี้คือนี่บ้องวันนี้
เรียกว่า กับผมผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผมผู้ใหญ่บ้านไทยศิรี
เอาวันนี้
นะครับ มาร่วมใน การจับปลามื้อนี้นะครับ
วันนี้ไว้มาพี่บาท
เอาปล่อยแล้วเด้อ
ไว้มาพี่บาทไว้มาพี่
นิโคเดี๋ยว
แล้วไว้มาพี่บาทนี่
เอา
นี่ครับคือทีมงานของพ่อผู้ใหญ่ครับผม
ก็ ผู้ใหญ่
ทีมงานวิถีคนฮ่าง
ซูมได้บ่ มันก็
เอาได้บัตรเอาได้บัตรเนี่ย
มาเฮียมาบัดนี้ สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวยังเห็นเดี๋ยวจึงเปิดเบิ่ง YouTube
เปิดบันทึกไว้ stop อันนี้ stop
เดี๋ยวกันจะไปเปิดเบิ่งคือกันมันออกบ่
บ่มันได้เพิ่งจะได้บ่ได้ถึงนาทีอยู่
บ่ต้องเอาแนวนั้นดอกมันตัดต่ออยู่ stop เลย
เดี๋ยวไป
อืมแล้ว
เราเอาภาษานี่บัดนี้
อืม แล้ว
บ่ ไปเบิ่งดูเบิ่งได้บ่บาดนี่ มันเบิ่งได้อยู่บ่
ได้
เบิ่งใส่เบิ่งดู คือบ่เห็น
เจ้าคิดว่าอยู่
คือบ่เห็น
อ๋อยอดฝีมือลงไปอีกแล้วผู้นึง ทั้งเบิดมียอดฝีมือนั่น
แล้วบานเอาแล้วบาน
หยัง
บ่บาน โอ้ยปล่อยซะ
ยอดฝีมือ
<laughs>
เออมีอยู่ไอ้เห็นบ่อน น้ำ เนาะ วันบ่ถึงหน้าดัง แม่น มาดิแม่นเอาไม่ขึ้นเอาไม่เนาะเอาเลยขึ้นไปเลยไปแล้ว บ่ละลาบ่ทัน
ว่าเราถ้าลาบก็ได้ว่าเรา
ไม่คือออกบ่เบิดเฮ็ด ไม่นี่เอาขึ้นนิดไม่อยู่นี่ เอาขึ้นนี่ไม่อยู่นี่
โอ้ขาดอยู่ขาดอยู่โอ้เท่สามีครับ นั่นเนาะปรากฏเนาะ นะครับ โอ้ นี่อะไร
ลาบปลา
ลาบปลาบ่ ลาบก้อย
เออก้อยก้อยอะไรฟัก เมื่ออยากกินสุกกันละกินดิบก็ก้อย ปวดอยากกินสุก
นี่อะไรนั่งท่าบ่
อันนี้ครับโอ้
นั่งท่า
ร้อนสูบยาทาครับสูบยาทา
อันนี้ยังมาจากไสก่อนเนี่ย
อันนี้พิทักษ์ป่าครับพิทักษ์ป่าบึงของหลวงครับบึงการ
บ่
ห้ามล่า
หน่วยห้ามล่าเขตห้ามล่าบึงของหลวงครับ
โอ้อันนี้ได้ท่านะ เพื่อชีวิต
นอนชีวิตอันนี้ผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ใหญ่บ้านเนาะถ้ากินก้อยปลาเนาะ
ถ้ากินก้อยปลา
โอเค
ครับผมครับพิทักษ์ป่าครับเขตบึงการครับ
โอเคโอเคโอเค
ต้มหัวนี่
ต้มหัว
เดี๋ยวขามไปแล้ว ขามเปียก ขามเปียกก็ไปต้มใส่แกง
มือจะของใส่เลย
เลียดดีๆแล้วเลียดแล้วเลียดจางนี่นั่น ส่วนมากินปลาอยู่แล้ว ว่ากูไม่ด่า
มันมีบ่ในห้องนี่ไหม
เลี้ยง เดี๋ยวลูกพี่หน่อยเดี๋ยวลูกพี่เบิ่งอัน โอ้ยตายเลย
ขวบเนี่ยบ่ได้กินเนี่ย
ก็ขี้หมูอ่ะ ก็ขี้หมูยังไง
นะ
เขาว่าไปในบ้านเขาต้องการว่าเนาะนี่เขากินบ่ บ่มีบ่แกงบ่ควรเลยเฮ้ยที่ตรงนี้นะ นี่ละแง่นี่ละเขาหมูหลายเนี่ย
เอาไปกินเอาไปกินว่า
ว้า
นี่วะ
โอ้บ่มีเลยอ่อนกว่าได้ไปที่กัน
โอ้เจ้
เห็นในเทิงๆนี่เห็นวางยังไง
เออ
นี่เท่านี้ นี่เด้ นี่ทางหน่อยๆนะน้องโฟกัน มันคือเสียง
เย่หางมันนี่ไหม นี่นี่บ่ หาที่บ่หาหางมดแดงที่บ่ เอาปูมดแดงใส่ ต้มธรรมชาติ
แต่ว่าคือว่ามันผ่านงานมาหลายแล้วล่ะอยู่เศร้าโตนะฮะมึงไง
โอ้ย
นี่คือเนาะ นี่ครับ นี่ก็คืออยู่
ได้ นี่ นี่ห้างนี่นี่
กัดเอา
เอาอีกวะ
เดี๋ยว
มีห้างมดแดงนั่น
แม่น วันไม่ได้ใครคือห้างไงเด้ เราต้องคัน คันที่เขียวออก
สาม
เอาได้บ่เนี่ย ไงเด่น ห้างบดแดงห้างนั้นนะ
โอเค นี่
ห้างนี่ไงเลยโอน
ครับผม
อยากเสียง
ขั้นอัดเนาะ แล้วมันสิเป็นอะไรมันสีขาวๆสารพ่อ บีบน้ำออกบ่บัดนี้
ต้องไปขึ้นน้ำพวกกินเลยเด้อ ผมผู้ขายเขาไปกินเลยหมกเอาเลย
คือก้อยปลา
ก้อยปลาก้อยปลา
ก้อยปลาพื้นบ้านนะครับใส่มดแดง
แบบ
นะครับ
ขั้นมดแดงก็ได้
คั่นมดแดงแล้วก็ปั้นน้ำออก
อาหารพื้นบ้านนี่อาหารพื้น
โอ้
ปั้นน้ำออกนะครับ
บ้านเนี่ย เย็ดอาหารพื้นบ้านเนี่ย
ปั้นน้ำออกแล้วก็มาปรุงเครื่อง
คลุกขี้เมาคลุก วิถีคนฮ่างเนาะอันนี้เอานะ น้ำส้มมันเนาะใส่ต้มไปนะ
ต้มครับซุปครับแม่นครับ
โอ
มันสิ้ ขาวกว่าตัวแบบว่า
คอยสั่งให้เราอีกยุบ
ผู้ใดบ่มีบุญปากก็บ่ได้สะแตกดอกกันบอกตรงว่า
ช่องหนึ่งนี้ล่ะ เจ้าสั่งช่องเราบ่
แม่นบ่ เสียได้ไหมเนาะใส่ ใส่ข้าวคั่วหอมใส่ได้ไหม
นี่ก็พริกป่นน่ะเนาะก็
อืม
ก้อยปลาก็คือแนวใด
พริกผง
นี่ใส่ขอยาแซ่บนี่ใส่เลยตัวนี้
พี่เขาคั่วอยู่พี่
เอา
โอ้ยาแซ่บลืมเอาได้ปรุงแล้วก่อนมีอยู่
บักห่านี่แม่ กูเงินหลาย กูบ่ให้มึงถ่าย มีมาอยู่บ่
มี
เออก็บอกเลยแม่
ว่า
มันจะมีอารมณ์ทำงาน
วางตอนฝาว่างอยู่ นี่ได้เขาซ่อนอยู่เลย
อย่ามาถ่ายอะไรไม่แนวขี้ลายก็ได้เนาะ
เอา
อันนี้จะไว้ไปปลูกเนาะ
วิถีพื้นบ้านเนาะ โอ้คุณใส่หม้อคุณน่ะ เอา
บ่ ว่าจะไปปลูก จะว่าตัวกันอีก
โอ้กินแบบ
โอ้
พื้นบ้านเนาะเฮ้ย
จะเป็นไปที่ใจยังหลวงพ่อรอดทางก็ได้
พอรอดมันก็รอดมันตลอด
คนบ่รอดเนี่ยมันคือเก่าหลายเอ้ยหลวงพ่อก็อุ้มบัตรมาหาเฮาอยู่เนาะ
มันล้นแล้วใส่ก่อน
ผมขอโทษก็ได้
โอ้ยรถสิคว่ำเฮ้ย
โอ้ยเห็นว่า
ข้าเมาอะไรกันเลย
บ่ได้เมาบ่ได้เมาวิน
โอ้ว่าความมันใช่ตัวนี้ตรงนี้
ผู้เดียวเรา
ผมขอโทษก็ได้จาน เอาจานเอาเนาะ ใส่ต้มหำ
ต้องพัก
ไอ้จงไว้แล้วไอ้ตัวบ่เข้าใจไอ้ซื่อ
ผงชูรส ผงนัว
ใช่น่ะมันพอมันได้แล้วเพียงแต่เราเติม ผงชูรสเข้าไป
นี่ก็
ครับ คือว่า
มก
เขาก็หิว เดี๋ยวมันเหี่ยเดี๋ยวมันโล
เข้า กินเมื่อก่อนไม่ได้กินไม่ได้สนใจนะ
ไอ้อยู่บ่หิว
แฟนกินเขา
ใส่ปลาแดกนิดนึงพอ
นี่ซ่อน
ลาบเนื้อลาบงัวลาบควายก็สร้างผู้เฒ่าเพิ่นว่าโบราณอย่าลืมปลาแดก หยอดลงจักหน่อยไม่กิน
โอ้มันบ่มีปลาแดกมันบ่นัวได้
มาแล้วมันเค็ม
นัวปลาแดกกับนัวน่ะมันต่างกันอยู่
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
นัวปลาแดกกับนัวสีมือ
ปลาแดกจะแตกก็ดีว่าแน่เอาพอพ่อใหญ่แล้วล่ะครับ แล้วล่ะครับ
เขาขวดใช่ไหม
ใส่อะไรเงี้ย
ที่เขาขวดนั่นก็ปุ๊กกันนะ
ไม่บ่ปู อย่าง คนละว่ากูใส่แล้ว ขออนุญาตใส่ข้าวคั่วกับซีเซ่
อืม
จะเดินต่อ มันตัวนี้เสียบ แต่ว่าก็ซอยใส่ล่ะแต่ว่าก็ใส่เพิ่มอีก
อืม อืมครับผม โอ้มันมีบวงตกเลย
นี่แซ่บมันต้มมาแล้ว นี่ก็แซ่บมาตาย
แก่หน้ามีบวง
ตัวอย่างก็แซ่บ
อืม
บวงนี่คือหยังบวงคือแนวตัดทิ่มนะ มันแนวที่พกได้บวง ไม่ว่าจาน
ตอนนี้ฟังเข้าไป
ขึ้นเสื้อว่าบวงนี่คือแนวตัดทิ่มเบิดนะ
สดลงไปบัดนี้ เพราะว่าเจ้าอันหัวแบบนี้เลยมันสิบ่ได้สด เพราะอันนี้ขี้กันพอนัวนี่สดเบิด
เขาจะว่าบวงหัว ได้ละบ้า
เอาให้ผู้ใหญ่ซิมก่อนเป็นไงเป็นซิมก่อนซิมก่อน
ชิมก่อนเด้อ รสชาติมันเป็นจังได
อ่า
โอ้แซ่บครับแซ่บ
ผ่านบ่
แจ็คมันเห็ดหาอย่างดอก
ผมชูรสใส่
อยากจางจางจังหน่อย
เอาจางจางจางมาเส้นไว้เอา
จางจังหน่อยนะครับ บักพริกเขามีอีกบ่มัน
มีพริกมีอีกถุงหนึ่งเออเอา
รสชาติบ่อยากนั่นใส่อีกจังหน่อย
โอ้บอกพริกป่น
แม่น
ใส่เบิดถุงเด้เจ้าอยู่เจ้าโอ้ยอย่าดี
อารมณ์มันก็โอเคเลย
ครับครับผมรู้ใส่ไว้
พอแล้วนี่พอแล้วบ่
ปลูกอยู่ในมือได้บ่เนี่ย
โอ้
นะครับนี่ คือสำเร็จแล้วนะครับสำเร็จแล้วเราก็สิเทใส่ตองมาเนี่ย
เดี๋ยวเอาอีกบ่ ว่า
เทใส่ใบตองห้องนะครับตัวนี้จะไปใส่ต้มปลา
เออคักแล้วคักแล้วคักแล้ว
ใส่ต้มปลา
เดี๋ยวนะบัดนี้เราสิหยิบเบิ่งก่อนเนี่ย
คักแล้ว หยิบมึงดู
ต้มปลาไหม
เดี๋ยวนะครับเด้อผมสิลองซิมเบิ่งเด้อครับเด้อฝีมือเด้อครับเด้อฝีมือของ
คักอยู่บ่
ทานเนี้ย
เสียคนเด้อครับเด้อ
อันนี้คือต้มนะครับเป็นน้ำซุปนะครับน้ำซุปน้ำต้ม
เอา
ว่าต้มบ่อนี่คือหยังนี่มดแดงนี่มันกัดอากลากเลย
มีปลากดนะครับปลากดปลา
ปรากฏพัง
นวลจันทร์นะครับพื้นบ้าน
เอาซิมึงดูผู้ใหญ่แซ่บอยู่บ่ได้ไหมใส่มึงดู
ขออนุญาต
เห็นไหมเนี่ย
เอาซิมึงดู
นี่มาเลย
จิ้มใส่ไปก่อน
โอ้ยุบครับครับครับยุบครับครับโอ้แซ่บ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 
นะครับ
เหมาะอยู่เถียงไงเถียงหน้า
จิ้มใส่ปลาตะเพียนก่อนเด้อ
มาจิบปูจิบปลา
ได้ครับ เป็นไม่ได้กิน
สุดยอดครับ
แซ่บ
เขาได้โอ้
สุดยอดสุดยอดครับ
สุดยอด
สุดยอดผู้ใหญ่การันตีแล้ว
สุดยอด ครับสุดยอด
แซ่บแซ่บผู้ใหญ่เพิ่นการันตีแล้ว
เอาเสื้อหมอเนี่ยหาหมอทั้งหลังอันไหม เนี่ยเขามาว่า
มา
ใบอันนี้
ได้แล้ว
มันยังได้ใบนี้ใบอันนี้มันยังได้
อืม
ใบอันนี้มันยังได้
พัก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 
กระดาษ
นี่
อืม
อืม
พัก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 
เออ หอมแต่ว่า หอมก็ต้มปลาใช่ไหม
อืม ออกมา เออปลาไม่ออกมาใช่ไหมเนาะ
หอมต้มปลา
เดี๋ยวนี้เหลือปลาละเมาะบอกเลย
ปลาละเมาะเนี่ย
คือเก่า
มีบ่สร้าง
เยอะอะไรเลย
ไม่ไปอย่าไปถามหามัน
นี่
อย่าไปถามหามัน
มีบ่
แล้วห้องนั้นน้องว่า
ลงพุงว่าพุงแล้วกา
ยังไงมาอืม
พุงว่า
จะ
อืม
อย่างพวกเพชร
ขอโทษครับผมขอโทษจานเอาให้ไป
ฟังเสียงบ่
มึงว่านะ ลายบ่
ไป
เจ้าจะดอกเขาก็บ่ยอมผมก็ได้ดอกกันเลย
กลางเว้นมันถึงนอน มันนอนอะไรทาง
217 เชือก
210 เชือก
ได้มันไว้
ถือผู้
217เชือก
ผมว่าเนี่ย
พยาบาลว่า
เอออยู่ตรงนี้17เชือก
217เชือก ภูงัว
อืม
บึงการ
เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะ
มันเป็นลอกเงี้ยนแบบ
จางไงเนาะ
โอ้ไม่ได้ใส่หมวก
ข้อมูล ลอกข้อมูลมาหมดเลย
อัน
เนาะ
เอามาขากินในตัวได้บ่สั่ง ฮะ มีข้าวปลาเนาะ
มีวายแล้วเจ้าของยังมาวายที่หลัง
อืม
เรียกตามนั่นบ่
เดี๋ยวจะโทรศัพท์
นี่ตามนั่น
เมื่อตอนนั้นที่แม่พ่อพยาบาลเนาะ
พยาบาลคนละไม้
เนื้อที่ประมาณ
อะไร
ชั่วโมงโทรศัพท์มาสองเรื่องเรื่องของเจ้าฮะ
ฮะ
เท่าไหร่วันเนื้อที่ภู
โทรศัพท์สองเรื่องสองเรื่อง
ไปลงไป
ประมาณ
อยู่ไส
เออ
คอลเซ็นเตอร์
อหย่าง
เอาให้หนู
เนื้อที่ภูว่า
บอกของเจ้าไหมเครื่องไหมเครื่อง
พื้นที่ภูงัว
สอง
โรงงาน
โมแมน
เครื่องโรงงานเนี่ยมันเครื่องนั่น
1,776 ไร่
บ่
เนื้อที่ภูว่ากว้าง
1,776 ไร่
อืม
ในเฉพาะภูงัวแหละ
เออ
ที่เขากันแนวเขตอะไร
เอา อิ่มแล้วพี่น้อง ก็จะได้อำลาพาจาก พ่อแม่พี่น้องแล้วกินข้าวปลาโอ้ยอิ่มคักอิ่มคัก สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่เด้อ ครับผมสวัสดีครับ